What's up with Y two K? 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 Is it real or fake? Should we prepare for the worst in this world today? What's up with Y two K? Is it close to the end or is it gossip from the government? What's up with Y two K? What's up with Y two K?
เอ๊ะมีอะไรนะ อ๋อ สมุด มีอะไรคะสมุด ไม่มีอะไรเลย อ๋อ โอ้โห อะไรคะเด็กๆ ดินสอ โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้โหเฮ้ย มันมีภาพได้ยังไง ใครอยากรู้มาดูใกล้ๆ ขอ ขอเด็กๆหนึ่งคนลูก ขอหนึ่งคน มาเลยครับ มาเลยครับ มาทางนี้ลูก ไปทางนี้ลูก มาเลย วิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ โอ้โห ตบมือให้เพื่อนด้วย ตบมือให้เพื่อนด้วย อ้าว เอาดูสิ พี่เขาให้ทำอะไรครับ ถือ ถือ อ้าว เอ๊ะ จะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ดูนะ ว้าวโห งงให้เขาดูด้วยให้เขาดูด้วย <laughs> ตบมือให้เพื่อนด้วยให้เขาดูด้วย อ่าลบให้พี่เขาหน่อยลูกอ่าลบได้ไหมครับ เป่าเป่าเป่าให้พี่เขาหน่อยปัดด้วยลูก เออ อ้าว เฮ้ยมันหายไปได้ไง อ๋อปรบมือให้เพื่อนด้วยปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะลูก อ่าปรบมือ bye bye ให้เพื่อนโอ้โห bye bye อ่าขอบคุณมากครับเอาเชิญมีของให้น้องด้วยไหมคะอ่า ขอผ้าถุงผ้าให้น้องด้วย เอ๊ะต่อไปอะไรเนี่ย อะไรคะเด็กๆเชือก แล้วมีเชือกทำอะไรเนี่ย อุ๊ยพี่เขาทำอะไรกับเชือก โอ้พี่เขามีคาถาวิเศษแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยเชือกมันเป็นอะไรลูก เฮ้ย โอ้ โอ้โห อ่าพี่เขาจะทำให้มันหักใช่ไหม ทำไงเนาะ อ้าวไม่เห็นจะหักเลย ทำไงเนาะ เอาลืมคาถาลืมคาถา โอ้โห ทำได้ไงอ่ะโอ้โห มีอีกไหมเนาะมีอีกไหมเนาะ หาก่อนหาก่อนเอาอะไรดี เฮ้ย เอ้ามันเปลี่ยนสีได้ไงอ่ะ โอ้โหมีเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะไม่ใช่ตุ๊กแกนะคะเป็นผ้านะคะที่เปลี่ยนสีได้ อันนี้อะไรคะเเด็กๆกระดาษ พี่เขามาทำอะไร กระดาษหนังสือพิมพ์อ๋อ คืออะไรเนาะ ลมปิวลมปิวลมพะเยาแรงนิดนึงนะคะ อ้าว หายไปไหนอะ กระดาษสีเมื่อกี้หายไปไหนอะ เอ้ยหายไปไหน มันหายไปได้ยังไง เอ๊พี่เขามองหาขอโทษนะคะอ้าวช่วยรับเชือกด้วยฟืบรับด้วยค่ะฟับ รับเชือกหน่อยค่ะลูกรับเชือกหน่อยอ่าจับดูสิสำรวจดูมีอะไรผิดปกติไหมดูสิมันคืออะไรฝั่งนี้ฝั่งนี้ ชึบ อ้าว มีอะไรไหมมันคืออะไรลูกดูสิมีอะไร อ้าวเด็กๆคะใครที่ได้เชือกไปดูพี่อูเออดูพี่เขาแล้วทำตามใครที่ถือเชือกอยู่ทำตามค่ะลูก ทำตามอ้าวทำตามพี่เขาค่ะ ผูกเชือกอ่าผูกพี่เขาบอกให้ผูกอ่าผูกนะคะ ผูกแน่นๆเลยลูก ผูกแน่นๆแล้วดึงดึงว่าไม่หลุดแน่นอน อ่าเสร็จแล้วส่งคืนค่ะส่งคืนเดินมาเลยค่ะเอามาให้พี่เขาเดินมาให้ครับ โอ้โหนะคะ อ่า โอ้เชือกสามเส้น ทำอะไรเนาะ เขาจะทำอะไร พี่เขามีคาถาแน่ๆเลย เฮ้ย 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 มันมันเข้าไปได้ไงอะลูกโอ้โห ทำได้ไงทำได้ไงเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แล้วมันจะออกจากกันไหม โอ้โหพี่เขามีคาถาเยอะจริง อ้าว ออกมาได้ไงอะลูก อ้าว โอ้โหขอเสียงปรบมือให้พี่เขาหน่อยโอ้โห ยังมีอีกยังไม่หมดไม่หมดอยากดูต่อไหม อยากโอ้โห เอาถุงกระดาษมาทำอะไรเอามาใส่ขนมแน่ๆเลย อ๋อพี่เขาหยิบอะไรใส่ มันมีอะไรในนั้น มีอะไรอ่ะเมื่อกี้มันเป็นกระดาษเปล่านะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันมีได้ไง ไหนขอดูสิมันไม่มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรไหมขอดู ไม่ไม่เชื่อ ไม่มี ไม่มีเอ่อ เฮ้ย อ้าวเมื่อกี้พี่เก๋ดูแล้วนะไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย อะไรเฮ้ย อะไรอีก เฮ้ย มาจากไหน หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วเหรอ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยมีอีก เฮ้ยเอาเด็กๆเฮ้ยมีไหมเฮ้ย โฮ้ยปรบมือพี่หน่อยโอ้โห มันเข้าไปอยู่ได้ยังไง อ้าวหมดแล้วโอ้โห กล่องสามกล่องดอกไม้สามกล่องอยู่ในกล่อง ซองกระดาษได้ยังไง โอ้โห อันนี้อะไรเนาะ คืออะไรกระชอน กระชอนผ้ามีอะไรเลย ทิชชู่พี่อ้วนทิชชู่มาทำอะไร อ๋อซับเหงื่อโหนึกว่าจะเอามาทำอะไรเอามาซับเหงื่อ อือคนอะไรกินเหงื่อตัวเอง ฮะ อร่อยอีกต่างหากแปลกคนจริงๆบอกเหงื่อตัวเองอร่อย เอ๊ะเราเจออะไรในนั้น เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีได้ไงอ่ะ ทำไมมันมีเงินอยู่ในนั้น ยังมีอีกยังมีอีก โหย
What's up with Y two K? Is it real or fake? Should we prepare for the worst in this world today? What's up with Y two K? Is it close to the end or is it gossip from the government?
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้พี่เขาด้วยค่ะ นะคะ
What's up with Y two K?
เอายังไม่หมดยังไม่หมด
Y two K?
โอ้โหอะไรคะเด็กๆนมนะคะ อ่าพี่เขาจะกินนม จะได้ตัวสูงๆนะคะเมื่อก่อนพี่เขาไม่กินนมเลยตัวไม่สูงตอนนี้เลยต้องมาหัดกินนมจะได้ตัวสูงขึ้นนะคะเอาดูฮึบ ฮึบเฮ้ย เฮ้ยเขาดูดนมนมจากนิ้วได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำได้ไง อุ้ยเด็กๆคนไหนอยากชิมนมขอดูดนิ้วพี่เขาได้นะลูกอ๋อ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้พี่เขาด้วยนะคะ มีอีกไหมพี่อู้มีอีกไหม โอ้โหเยอะจริงๆอะไรเอ่ย เทปไม่ใช่อะไรเนาะ กระดาษ เอามาทำอะไรอีกกระดาษ พี่เขาจะรีดกระดาษ เป็นอะไรครับ มันคืออะไรลูก เฮ้ยเครื่องนี้มันผลิตเงินได้ เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว แบบนี้อย่าเผลอวางไว้นะ เฮ้ยแบงค์อะไรแบงค์อะไร แบงค์ห้าสิบโอ้โห โอ้โหเครื่องนี้คุณสงสัยต้องขอยืมไปไว้ที่บ้านนะคะเพราะที่บ้านเศษกระดาษเยอะมากนะคะ อ่าจบแล้วนะคะ โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่อุด้วยนะคะ